สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของความดังความปังนะคะพี่น้อง ความเฮง ความบอกว่าเฮงๆ ปังๆ นะคะ คิดดีทำดี สิ่งที่ดีๆ สิตามมา นี่คือคำเว้าของพ่อหัวหน้าวงหรือบอสโจนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของความน่าประทับใจนะคะ บอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์ไว้นะคะพี่น้อง ว่าเป็นรายการหรือว่าเป็นเพจของคนลูกทุ่งนะคะพี่น้อง คนลูกทุ่งโพลนะคะพี่น้อง เอิ้นว่าเพิ่นได้เฮ็ดโพลนะพี่น้อง เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ตรวจสอบ โอ้ยเนาะ นะคะพี่น้อง เรื่องราวของหมอลำนะคะพี่น้อง หมอลำวงใดคณะใดนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวของการเฮ็ดโพลนะคะ ก็อาจจะโพลหลายหลายโพลนะคะ สำหรับโพลนี่เป็นโพลของคนลูกทุ่งนะคะ ได้ยินมาโดยตลอดเรื่องราวของโพลนี่นะคะพี่น้อง เป็นการวัดระดับของหมอลำเมืองไทยก็แล้วกันนะคะ ให้บอกว่ามาแฮงที่สุดตอนนี้บ่หนีบ่พ้นจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ตามที่เพิ่นจัดอันดับไว้นี่ทั้งหมดหกอันดับนะคะพี่น้อง แอดเพ็ญบ่สามารถจะไปเว้าถึงอันดับอื่น เพราะว่าแอดเพ็ญตามตั้งแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับเรื่องราวของการเพิ่นโพลว่าหมอลำวงใดที่มาอันดับหนึ่งตอนนี้ นั่นคืออยู่ในใจแฟนๆ เป็นอันดับหนึ่ง ตอนนี้เพิ่นยกให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเบอร์ 1 พี่น้อง อันดับหนึ่งก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ร่วมแสดงความยินดีกับบอสโจนะคะพี่น้อง กับทางชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นั่นก็คือมีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนำหั่นละเนาะพี่น้อง ต้องบอกว่าสุดยอดนะคะ นี่คือความบอกว่ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะพี่น้อง สิ่งเหล่านี้มันก็มักจะเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือถือว่าอยู่ในใจของพี่ๆ น้องๆ หลายที่สุดก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ส่วนอันดับต่อๆ ไปก็ถือว่าสุดยอดคือกันนะคะ แต่แอดเพ็ญเองก็สิหยิบยกตั้งแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะนะคะ บาดนี้ก็ฟังไปฟังมาก็มีหลายอย่างเด้อพี่น้อง ที่เพิ่นเอาไป เอิ้นว่าหยัง เอาไปเฮ็ดโพล เอาไปสำรวจหลายเพจนะคะพี่น้อง บาดนี้ก็มีอีกหลายเพจนะคะ ที่เพิ่นยกขึ้นมาเว้าอีกนะคะพี่น้อง บ่สามารถจะไปให้เครดิต ท่านใดนะคะพี่น้อง แต่ก็ถือว่าได้ยินมาโดยรวมกันแล้วกันนะคะพี่น้อง ตรงนี้เรื่องราวของหลักฐานพิสูจน์ทราบได้นะคะพี่น้องก็ค่อยไปค้นซอกเบิ่ง แต่แอดเพ็ญเองก็อยากจะหยิบยกตรงที่เพิ่นได้เว้าถึงนะคะ ถือว่าเป็นการจัดอันดับ 6 อันดับราคาจ้างที่แพงที่สุด เพิ่นว่าราคาจ้างหมอลำที่แพงที่สุด และมีคิวงานหลายที่สุด เรื่องราวของการว่าจ้างราคานี่พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าให้เบิ่งไปถึงในส่วนของเวลาในการทำการแสดงพร้อม เรื่องราวของการที่สิว่าจ้างนี่ สิเบิ่งว่าแพงหรือถูกก็ต้องเบิ่งว่าให้แสดงฮอดจักทุ่มจักยาม แสดงตั้งแต่ตอนใดฮอดไส นี่เพิ่นก็สิเบิ่งไปตรงนั้นนำเด้อพี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้ก็เบิ่งเรื่องราวของระยะทางในการที่จะไปทำการแสดง ระยะทางจากอยู่นี่ก็โดดไปอีก ก็ถือว่าเพิ่นจะต้องมีเวลาในการเดินทางอีกมื้อหนึ่ง ค่อยสิไปทำการแสดงได้ นั่นเพิ่นก็สิคิดอีกราคาหนึ่ง มันก็สิเป็นราคาที่แพงขึ้น ถูกบ่คะ เพราะว่ามันมีการเดินทาง นั่น แล้วบัดนี้ถ้ามันตรงกับวันหยุดอีกบัดนี้ มีผู้เข้ามาว่าจ้างหลายผู้หลายคนเข้า แม่นบ่ ก็ต้องเลือกเอาผู้ใดสิให้ราคาสูงสุดซะเด้บัดนี้ แม่นบ่ล่ะ หรือว่าซั่นเพิ่นก็ตั้งราคาไว้สูงแน่ เพราะมันตรงวันหยุด วันเทศกาล วัน เอิ้นว่าเป็นงานสำคัญนะคะพี่น้องเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวของการวิเคราะห์ว่าสิที่มาของค่าจ้างนะคะพี่น้อง ส่วนวงที่บอกว่าค่าจ้างแพงที่สุดตอนนี้ก็เห็นจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกแล้วพี่น้องนะคะ เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้บ่ต่ำ ขั้นต่ำสุดอยู่ที่ 3.5 แสน นั่นคือ 30,000 เอ้ย 350,000 คะแนนนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นการจ้างที่ราคาสูงกว่าหมู่ และก็จะสูงไปหน้านะคะพี่น้อง ก็อย่างที่บอกไว้ ถ้าบอกว่าระยะทางไกลเพิ่นก็ต้องบวกเพิ่มอีกนะคะ แล้วเบิ่งเรื่องคิวงานก็ถือว่าแน่นติ๊กจนฮอดปี 69 แล้วพี่น้องนะคะ จนบอสโจได้เพิ่มมาอีกวงหนึ่งอะล่ะ เพื่อมารองรับตรงนี้นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการที่เพิ่นสำรวจโพลมาแล้วนะคะพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงติดอันดับ 1 อีกแล้วพี่น้องจ๋า ยินดีกับบอสโจนะคะพี่น้อง ยินดีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยินดีกับพ่อลูกคู่บุญก็แล้วกันนะคะพี่น้องเนาะ ส่วนอีกเรื่องราวของการจัดอันดับหมอลำนะคะพี่น้อง ที่มีคิวงานหลายที่สุดก็เห็นจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคือเก่าหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็ถือว่าจากค่าจ้างแพงสุดก็แม่นสาวน้อย แล้วบัดนี้คิวงานหลายกว่าหมู่ก็แม่นสาวน้อยอีก เพราะว่าสาวน้อยเอิ้นว่าเป็นหมอลำโซเชียลเด้พี่น้อง เป็นหมอลำโซเชียลที่มีกระแสที่สุดนะคะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็โพลมาแล้วนะคะพี่น้อง เป็นหมอลำที่ครองพื้นที่สื่อมากที่สุดนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดๆนะคะ ออนไลน์ใดๆนะคะ พี่น้องนะคะ ถือว่าสุดยอดนะคะ กินขาดว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ พี่น้อง เอ้า ยกให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่านะคะ พี่น้อง ถือว่ามีงานเต็มแทบทุกเดือนนะคะ นี่คือคิวงานแน่นที่สุดคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้นะคะ ส่วนเรื่องราวของการจัดอันดับนางเอกที่มีรายได้หลายที่สุดว่าซั่น อันนี้บ่สามารถที่จะไปเบิ่งได้นะคะ บ่รู้ว่าเพิ่นไปวัดมาแบบใด แต่อยู่ในนั้นก็มีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานำนะคะ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเห็นทีจะติดอันดับที่ 4 นะคะ พี่น้อง นี่ขนาดอีหล่าน้อยได้ซุมื้อซุเว็นเด้อพี่น้อง ยังติดอันดับที่ 4 เนาะพี่น้อง เอ้า จั่งใดก็ดีใจนำอีหล่าน้อยคือเก่าล่ะ ได้น้อยได้หลายก็ลูกสาวเฮานะคะพี่น้อง เอ้า ยินดีกับอีหล่าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ติดอันดับที่ 4 ของนักร้องหมอลำฝ่ายหญิงที่มีรายได้มากที่สุดในฤดูกาลที่แล้วนะคะ พี่น้อง ยินดีกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนำนะคะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่เข้ามารับชม แอดเพนเองก็มีแนวมาเว้าสู่ฟังประมาณนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆในการรับชมนะคะ พี่น้อง ก็ขอให้สู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าอยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะคะ สุดท้ายก็คือท้ายสุด บอสโจเพิ่นก็ฝากช่องกับแอดเพนเฮงๆปังๆสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ